วันนี้รีวิวเอาใจเด็กหนวดทั้งหลายกับของเล่นแถมขนม Euro Set ซึ่ง มันก็ เป็นอะไรที่นานมากๆแล้ว แต่ว่าในสมัยนั้นนี่เป็นอะไรที่ว่าฮิตมากๆสำหรับเด็กๆในยุคนั้น ก็ เด็กๆในยุคนั้นก็น่าจะเป็นลุงในวันนี้แล้ว ก็ของนี้ได้มาสักเกือบๆ20 ปีแล้วจากน้องคนหนึ่งซึ่งมันแบ่งให้ ก็ มันเป็นน่าจะเป็นของที่ว่าไม่ได้มีลิขสิทธิ์เป็น เรื่องเป็นราวนะ เป็นของไทยนะก็ พลาสติกก็ อาจจะไม่ได้มาตรฐานแบบ ไอ้พวกมินิพาในยุคนี้เท่าไหร่ แล้วก็ สีประจำตัวของหุ่นแต่ละตัวนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างเพี้ยน ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ มันผ่านกาลเวลามานานนะ ผมจะไม่จัดท่าทางอะไรให้มันมากมาย เพราะว่าผมก็กลัวว่า ถ้าไปขยับอะไรมันมากเนี่ยก็ จะเกิดการชำรุดได้ อันนี้ก็ การบรรยายเนี่ยก็ จะเอามาจากความจำที่ค่อนข้างจะบางๆมากเลย ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น Euro Set น่าจะเป็นต้องสะสม 3 กล่องนะ แต่รายละเอียดยังไงก็จำไม่ได้เหมือนกัน คราวนี้มาดูทีละตัว ทีละตัว ตัวสีเขียวนี้ก็คือชิน ตัวสีเหลืองนี่คืออุรานัส แล้วก็สีแดงนี่คือสฟิงค์ซึ่งเป็นตัว ชิ้นส่วนของ ลำตัว จะมีชิ้นส่วนพัดเสริมมาให้ ของอุรานัสก็เหมือนกันก็จะมีหมัดตอนที่ว่ารวมร่างหุ่น มาให้ ตัวสีขาวนี้ก็คือไททัน แล้วก็ถัดมาก็คือรา จริงๆแล้วก็อดมาสนี่ต้อง รวมร่างทั้งหมด 6 ตัว มันจะไม่มีตัวไกย่ามาให้ ยังพอจะนึกออกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยไกย่านี้ เราจะเล่นกับเพื่อนๆ เราจะไม่เรียกไกย่า เราจะเรียกว่าไก่ย่าง คือพระเอกมาเรียกไก่ตะโกนเรียกไก่ย่า เรียกหุ่นออกมา แต่สมัยที่เด็กๆนี้ก็จะเล่นกับเพื่อนเหมือนกับพระเอกมันหิวเลย เรียกไก่ย่าง คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะครับ มาดูขั้นตอนการประกอบร่างนี่ก็ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยคือ ประกอบเล่นแค่ครั้งเดียว แล้วก็ ไม่ได้เล่นอีกเลยผ่านเวลามานี่ก็ นับ10 ปีแล้ว ก็ประกอบไปตามความจำนะครับ จะเริ่มจากตัวสฟิงค์กันก่อน ลูกเล่นของหุ่นในยุคนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ เปลี่ยนชิ้นส่วน ถอดแขนออกแล้วก็ เปลี่ยนส่วนหัว แล้วก็เติมส่วนบ่า ที่ไม่แกะมาเล่นเพราะว่ากลัวมันหักเพราะจำได้ว่า สมัยนู้น ทำหัวไอตัวสีดำ ตัวสีดำชื่อ ราเนี่ย หักคาส่วนนี้เลย เพราะตอนนั้นก็เด็กมากก็ไม่รู้จักระมัดระวังเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าเกิดว่า พังไปอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว ติดตั้งส่วน ขยายส่วนบ่าเสร็จก็ กรอบหมวก ก็งวดนี้ก็น่าจะเล่นอีกแค่รอบนี้ละมั้งแล้วก็ ไม่น่าจะหยิบมาเล่นแล้ว ต่อไปก็คืออูรานัสส่วนแขน ก็ถอดชิ้นส่วนแขนเหมือนกัน เล่นนี้ก็ต้องระวัง ตามที่บอกคือหาไม่ได้แล้ว แล้วก็ มันมีคุณค่าทางจิตใจ เก็บส่วนหัวพับไปด้านหลัง อย่างนี้นะ แล้วก็ เอาส่วนหมัดมาประกอบ ต่อไปก็เป็นส่วนของไททัน ไททันนี่ก็เหมือนกัน ถอดแขนออก ทั้งสองข้างแล้วก็ เก็บส่วน หัวไปทางด้านหลังแล้วก็เสียบหมัด อันนี้ตัวสีเขียวนี้ชื่อว่าชิน เนี่ยเพราะว่าชิ้นส่วนมันเก่านะเป็นพลาสติกเก่าแล้วผมไม่กล้าจะไปขยับอะไรมันมาก ก็ เก็บส่วนแขนเท่านั้นเองนะ ให้มาชิดอยู่กับลำตัว ซึ่งลูกเล่นมันไม่ได้มีอะไรมาก ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือราก็เหมือนกัน เก็บส่วนแขน จากนั้นก็มาประกอบร่างด้วยการ สไลด์เข้าไป ประกอบหลวมๆเนอะ กลัวประกอบจริงจังนะเดี๋ยว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยยังเป็นฝันร้ายถึงทุกวันนี้เลย นี่ก็แน่นไปละ กลัวจะหักคาหุ่นอีก ประกอบส่วนแขนของหุ่นทั้งสองข้าง ก็คิดไปว่าไก่ย่าอยู่ข้างใน เรามองไม่เห็น สมัยเด็กๆก็สงสัยทำไมไม่ทำไก่ย่าออกมา สมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ หายไปจากชีวิต ก็เป็น10 ปีเหมือนกัน ก็มาตามหาตอนโต